เรียกได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชั่วโมงนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆครับล่าสุดครับสื่ออย่างเทเลกราฟก็มีการรายงานข่าวว่านักเตะอย่างราเฟลวารานมีปัญหากับเอริกเทนฮากอีกแล้วครับท่านเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานข่าวจากเดอะเทเลกราฟนะครับโดยคนที่รายงานข่าวเป็นเจมส์ดักเกอร์ซึ่งคนนี้เป็น tier หนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับมีรายงานข่าวว่าตอนนี้นะครับราเฟลวารานมีปัญหากับเอริกเทนฮากจริงนะครับนั่นเลยทำให้3เกมหลังสุดที่ลงเล่นราเฟลวารานโดน drop เป็นตัวสำรองมา3เกมติดต่อกันตอนนี้ตกเป็นตัวสำรองของจอห์นนี่อีแวนและทางแฮร์รี่แม็กควายนะครับ และจากกระแสข่าวดังกล่าวนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในงานสัมภาษณ์ก่อนที่แมนยูจะเจอกับลูตันนะครับเอริกเทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่า no problem ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยผมกับราเฟลวารานไม่ได้มีปัญหาใดๆต่อกันเลยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องเทคนิคของการเล่นตอนนี้ผมคิดว่าการจับคู่กันระหว่างแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนทำได้ดีผมก็เลยให้คู่นี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงฤดูกาลที่แล้วราเฟลวารานได้ลงเล่นและผมก็แฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของเขามากๆซึ่งนั่นก็เลยทำให้แฮร์รี่แม็กควายต้องตกไปเป็นตัวสำรองส่วนตอนนี้นักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควายกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนี่มันเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงกันภายในทีม และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการเยือนลูตันในค่ำคืนวันนี้ครับ หลังจากนี้นะครับก็ต้องมาดูกันต่อแล้วครับว่าสถานการณ์ในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมมีความรู้สึกว่าผมเชื่อทางเจมส์ดักเกอร์นะเพราะว่าย้อนกลับไปนะครับพิจารณาจากทุกเหตุผลแล้วนะครับราเฟลวารานก็ยังสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับแฮร์รี่แม็กควายได้แต่ทำไมเอริกเทนฮากถึง drop ราเฟลวารานไปแบบเฉยๆแบบนั้นนะครับทั้งที่ราเฟลวารานเองก็ไม่ได้ผลงานแย่ไปกว่าทางจอห์นนี่อีแวนเลยเรื่องนี้น่าคิดมากๆครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรในกอไผ่จริงๆเลยครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของราเฟลวารานกับเอริกเทนฮากคิดว่าคู่นี้มีปัญหากันจริงๆหรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับซูซูกิจัดหนักจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับซูซูกิ Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้นะครับมีโอกาสลุ้นโบนัสถึง3ต่อด้วยกันนะครับ3ต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับต่อแรกครับผ่อนสบายๆครับเพราะว่าซูซูกิช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่2นะครับมอบส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับส่วนต่อที่3นะครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยฝากไว้ด้วยกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ